สวัสดีทุกท่านนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับผมก็ จะพาทุกท่านนะครับมา อ่า เขี่ยเกสรนะครับ ชวนชมนะครับ เพื่อ อ่า ทำฝักนั่นเองนะครับ เวลาเรามีฝักนะครับ เราจะได้ เก็บฝักนะครับ ตอนที่ฝักแตกนะครับ หรือว่าเราจะเอาเมล็ดนั้นมาเพาะนะครับ เป็นต้นกล้านั่นเองนะฮะ อ่า มาดูนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น ต้นกล้านะครับ ชวนชมที่ได้จากการเพาะเมล็ดนั่นเองนะครับ ดูนะครับ ไซส์ขนาดนี้นะครับ ก็ประมาณสองเดือนนะครับ สองเดือนนะครับ ชมดูนะฮะ ตอนนี้บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ช่วงเช้าผมไม่ว่างนะครับ ก็เลยไม่ได้มาเขี่ยเกสรนะครับ มาเขี่ยช่วงเย็นก็ได้นะครับผม ไปลุยกันเลยนะครับ มาดูนะครับ ต้นที่มีดอกนะครับ เราถึงจะเขี่ยเกสรได้นะครับ วิธีการเลือกนะครับ เลือกดอกที่ใช้ในการเขี่ยเกสรนะครับ ไม่ดอกไม่ เขาเรียกว่าดอกไม่แก่เกินไปนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ ดูฮะ สีซีดแล้วนะครับ สีซีดแล้ว สีดอกซีดแล้วนะครับ แสดงว่าดอกเนี้ยแก่แล้วนะครับ ไม่ควรที่จะนำมาเขี่ยเกสรนะครับ อ่า บางครั้งนะครับ เกสรอยู่ดอกนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะฮะ ไม่ดีนะครับ ไม่ดี อ่า หรือว่าดอกนี้นะครับ เขาจะร่วงแล้วนั่นเองนะอ่า ถ้าเรา อ่า ขยับนิดนึงนะครับ หรือว่า อ่า เด็ดดอกเขาออกมา เขาก็จะร่วงง่ายนะครับ อ่า เพราะว่าเขาบานนานแล้วนะฮะ อ่า มาดูดอกที่เหมาะสมที่สุดในการเขี่ยนะครับ ก็คือ ดอกสีสดๆนะฮะ ดูนะฮะ กล้องโฟกัสหรือเปล่านะฮะ อ่า ดอกประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราจะสังเกตได้ว่าดอกนี้นะครับ บานได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ อ่า เกสรเนี่ย มีเยอะแน่นอนนะครับ อ่า หรือว่าเกสรเขาสมบูรณ์มากนะครับ ก็คือดอกประมาณนี้นั่นเอง ดูนะฮะ นี่คือการเลือกดอกนะครับ ไม่ควรเลือกดอกที่มันสีจางๆนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ควรไม่ควรเป็นอย่างยิ่งนะแบบนี้ นะครับ เขาดอกเขาแก่แล้วฮะไม่ไม่ไม่สมควรที่จะนำมาเขี่ยเกสรนะครับ อ่า วันนี้นะผมก็จะอ่าพาทุกท่านนะครับ มาชมการเขี่ยเกสรของต้นแม่ชฎาชฎาเพชรดอกดกนะครับ ก็คือต้นนี้นะครับ อ่า ผมจะไปเขี่ยเข้ากับอ่า ต้นนั้นนะครับ ก็คือ สายพันธุ์มงกุฎราชินีนะครับ ต้นนี้นะครับ อ่าจะเอาสองสายพันธุ์นี้นะครับ เข้าไปผสมกันนะครับ เราก็จะได้ลูกตัวใหม่เข้ามานะครับนะเพื่อที่จะมาเทส ต้นกล้านะครับว่าฟอร์มเขาสวยไหมนะครับ อ่าแต่ว่าเคยเทสนะครับสองตัวนี้สวยมากนะครับ ที่สำคัญนะครับ ต้นแม่ของมงกุฎทองนะครับ ประจำสวนเนี้ยนะครับ ประจำสวนผมนะครับ ลูกอลังการมากนะครับ ต้นนี้นะครับ แต่ปีนี้นะครับ ฝักมีจำนวนจำกัดนะครับ เมล็ดมีน้อยนะครับ ก็เลย ไม่ได้แบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ก็คือ วันนี้ก็มีลูกค้าติดต่อมาขอซื้อนะครับหนึ่งต้นนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ ก็จะมาพานะครับ สาธิตนะครับดู วิธีการเขี่ยเกสรชวนชมนะครับ เพื่อจะนำเกสรนั้นไปผสมกับรังไข่นะครับ เพื่อที่จะทำให้ชวนชมนั้นนะครับ มีฝักนะครับ แล้วก็นำเมล็ดนั้นนะครับ มาเพาะเป็นต้นกล้าต่อไปนะครับ อ่ะมาดูนะฮะ วิธี การเลือกดอกนะครับ ก็คือเลือกดอกไม่แก่เกินไปนะครับ การเลือกดอกที่ เราจะนำเกสรนะครับ เราสามารถเด็ดดอกนี้ออกมาได้ นะครับ เด็ดมาเลยนะฮะ เด็ดมาเลย อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะ เราเด็ดออกมาเลยนะครับ เราเด็ดออกมาเลยนะครับ ผมจับกล้องคนเดียวนะครับ ไม่มีคนช่วยนะครับ ผมก็ขออภัยนะครับ ถ้าหากว่า ภาพมันไม่สวยยังไงนะครับ อ่าขออนุญาตก่อนนะครับ อ่า นะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ฉีกนะครับ ฉีกดอกออกนะครับ ฉีกดอกออก นะครับ ฉีกดอกออก เดี๋ยวขออนุญาตอนุญาตวางกล้องก่อนนะครับ วางกล้องยังไงนะฮะ ไม่มีคนจับกล้องให้นะครับ นะฮะ ดูนะฮะ